สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็น ผ้าตาข่าย ลายปักสีน้ำตาลนะคะ มีซับในพร้อมค่ะ สีน้ำตาลเหลือตัวเดียวนะคะ ตอนนี้จะมีสีม่วง สีเขียวใบสีเขียวตองอ่อน แล้วก็สีชมพูค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะ อก สี่สิบหก ค่ะ ยืดได้ถึง ห้าสิบสอง ปักลายทั้งตัวนะคะ เป็นผ้าตาข่าย แล้วก็พร้อมซับในนะคะ ซับในเนี่ยสามารถถอดแยก ไปใส่กับเสื้อตัวอื่นได้ค่ะ สีน้ำตาลเหลือตัวสุดท้ายนะคะ ปักลายทั้งตัวค่ะ ตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สำหรับลูกค้าโอนเงิน เป็นคอวี แล้วก็แขนตรงค่ะ อก สี่สิบหก นะคะ ยืดได้ถึง ห้าสิบสอง สะโพก ห้าสิบสอง ยืดได้ถึง หกสิบ ค่ะ ตัวนี้สีน้ำตาลเหลือตัวสุดท้ายค่ะ